ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราก็จะมาแจกผลปีศาจแบบฟรีๆโดยที่เราจะสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะและคนที่โชคดีครั้งนี้นะครับพี่ก็ได้เลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ล่าสุดนะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือน้องเขานะครับเรียกได้ว่าติดตามมานานมากๆนะครับและคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยนะครับพี่ก็เห็นตลอดนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับและที่สำคัญก็คือถ้าพี่แจกให้นะครับสำหรับผลมังกรนะครับเขาจะติดตามพี่ไปตลอดชีวิตด้วยนะครับโอ้โหเอาใจขนาดนี้นะครับก็รับไปเลยละกันนะครับผลมังกรหนึ่งผลนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลมังกรนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ผลอะไรก็ได้ที่ในเกมนะครับแบบถาวรหรือไม่ถาวรก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพราะว่าพี่ทำการแจกให้นะครับทุกคนก็ถือว่าจะเป็นผู้โชคดีแบบน้องคนนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับช่วงนี้ก็มาบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นการแจกนะครับเพราะว่าใกล้จะครบหกแสนผู้ติดตามแล้วนะครับก็ต้องแจกซะหน่อยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าอยากให้พี่แจกเยอะๆนะครับครบหกแสนผู้ติดตามเมื่อไหร่พี่แจกจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนและวันนี้มีโค้ดเก่านะครับนอนเรียกได้ว่า มีโค้ดเก่านะครับเนาะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าเคยใส่ไปแล้วไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือเอาไปแบบว่าแชร์ให้เพื่อนต่อที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเอาไปเก็บไว้นะครับบางทีสร้างรหัสใหม่ก็คือต้องได้ใส่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ก็ใส่ไปแล้วหนึ่งโค้ดนะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับและโค้ดวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี โค้ดเงินนะครับเนาะโค้ด รีสแต็กนะครับทุกคนเรียกได้ว่าใช้ได้จริงใส่ได้จริงทุกอย่างเลยนะครับก็มียี่สิบกว่าโค้ดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าโค้ดไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่จะแจกโค้ดแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะและถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าซีเรียสนะครับเนาะก็คือผมเคยใส่ไปแล้วผมไม่ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือพี่อยากให้ทุกคนนะครับเก็บโค้ดแบบนี้ไว้นะครับเนาะเพื่อเอาไปแชร์ต่อนะครับเนาะทำไมพี่ถึงแจกโค้ดเก่าๆนะครับก็คือบางที่ผู้สร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นเกมใหม่นะครับเพิ่งเล่นวันนี้ก็มีนะครับหรือว่าบางคนนะครับเนาะยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับเล่นมานานนะครับแต่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนนะครับเนาะแชร์ต่อด้วยกันละกันนะครับเนาะก็การแชร์ต่อมีสิทธิ์ลุ้นผลปีศาจด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าแชร์ต่อแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนก็คือพี่จะแชร์ต่อแล้วพี่จะดูคนที่แชร์แล้วก็พี่จะแจกอะไรให้แบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้พี่ใส่ในส่วนของโค้ดคูณ อี พี นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดเงินแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ด restack นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราได้โค้ด restack มาสองอันเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนและถ้าคนไหนอยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้แบบรัวๆเลยนะครับถ้าเร็วเกินไปต้องขอโทษขออภัยนะครับสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนที่แบบว่าจริงๆจังสักทีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเราก็ได้ไปอีกยี่สิบนาทีนะครับสำหรับโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโค้ดนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเคยมีมานานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราได้มาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับอะไรที่เป็นโค้ดเก่าพี่ก็จะบอกนะครับว่าเป็นโค้ดเก่าเลยนะครับส่วนวันไหนมีโค้ดใหม่อัปเดตมาเดี๋ยวพี่จะอัปเดตให้ดูเลยแล้วกันนะครับและให้เร็วที่สุดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้อัปเดตโค้ดเก่าไปก่อนละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือเราได้มาตอนนี้สองชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ใส่ไปอีกเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ได้มาสองชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปอีกนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดในปีนี้เลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่ก็ลองใส่ดูได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ได้มาสองชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาสองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ได้มาสามชั่วโมงสิบหกนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดสั้นๆนะครับก็ได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับสำหรับโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า คนที่อยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะอันนี้พี่จะขอบอกก่อนแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับไม่ใช่ว่าคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับจะปล่อยไว้เลยนะครับอย่าลืมไปก๊อปปี้ชื่อในเกมนะครับเพื่อมาวางใส่ด้วยนะครับเวลาพี่แจกพี่ก็จะทำการ add ไปแล้วก็จะแจกให้เลยนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับที่แบบว่าเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับและขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับก็มีแจกให้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเราได้มาสี่ชั่วโมงสามสิบหกนาทีแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปต่อเลยนะครับได้มาสี่ชั่วโมงกับห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและโค้ดใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้มาเกือบห้าชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนก็ ใส่ไปได้อีกนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับเพราะว่าเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเรามีห้าชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับเกือบหกชั่วโมงเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็ใส่ไปไล่เลยนะครับเนาะโค้ดนี้หมดอายุไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็คือใส่โค้ดต่อไปนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็โค้ดตัวนี้นะครับเราก็ได้มาห้าชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะครับเนาะและปิดท้ายด้วยโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับห้าชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับเนาะแล้วก็แถมโค้ด restack ให้อีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ด restack สามโค้ดนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนและทุกคนรู้หรือเปล่านะครับว่าเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับสถานที่ใหม่ๆนะครับกิจกรรมใหม่ๆอีเวนต์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะครับที่เรียกว่าเยอะมากนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนยังไม่รู้นะครับสามารถเข้าไปดูในช่องแอดมินได้นะครับเพราะว่าแอดมินนะครับเรียกได้ว่ามีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีให้เราช็อปมีให้เราซื้อนะครับเนาะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมเพิ่มเข้ามาอีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและถ้าคนไหนอยากได้ก็เตรียมตัวเล่นกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็ต้องฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับเนาะก็หวังว่าน้องคนนั้นจะดีใจมากๆนะครับเวลาพี่แจกให้สำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย